สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยอ่านเขียน ดรุณศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่หนึ่ง คำที่ใช้ตัวนอนเนนในคำนะคะ เรามาฝึกอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มคำที่หนึ่งเลยค่ะ สามเณร หมายถึงภิกษุสามเณร พิษณุ หมายถึงพิษณุโลก เมืองพระพิษณุโลก ประณีต ประณีตบรรจง ของประณีต คณนา คณนานับ เหลือที่จะนับคณนา ธรณี ธรณีประตู ธรณีสงฆ์ ธรณีสูบ ขณะ ขณะนั้น ขณะเมื่อ พรรณนา กล่าวพรรณนา พรรณนาว่า คณะ หมู่คณะ ราชาคณะ คณะสงฆ์ กรุณา เมตตากรุณา กรุณาปราณี มณี แก้วมณี จินดามณี พิจารณา พิจารณาดู พินิจพิจารณา เรณู เรณูดอกไม้ เรณูเกสร มรณะ ถึงแก่ความมรณะ นอนเนน หมายถึงอ่านออกเสียงณนะคะ ณ วันที่ ณ กรุงเทพ นอนหนูสระอะก็อ่านว่าณค่ะ เรียนสินะ ไปสินะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านเป็นประโยคกันนะคะ เด็กๆ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เรื่องธรณีสูบคนชั่ว ปรากฏว่ามีบ้าง รู้สึกตนว่าผิดเมื่อใด ก็จงรับสารภาพแต่โดยดี เมื่อนั้นจึงจะดี พระภิกษุถึงแก่กรรม เรียกว่าถึงแก่มรณภาพ พยานเป็นหลักพิจารณาคดีความต่างๆ ยิ่งฝึกหัดฝีมือก็ยิ่งประณีตขึ้น พวกวณิพกเป็นคนขอทาน ที่มักร้องเพลงให้เรามีจิตเมตตากรุณาก่อน ความมรณะนี้ไม่มีใครล่วงพ้นได้ อะไรเอ่ย สี่ตีนยันพระธรณี สองมือขยี้หน้าผาก มีลูกมากไม่เหมือนแม่แมลงวัน เด็กๆคะ อ่านจบบทที่หนึ่งแล้ว เด็กๆควรฝึกอ่านทุกๆวันนะคะ ในหนังสือดรุณศึกษาค่ะ มีเรื่องที่อ่านน่าสนใจหลายๆเรื่องเลยค่ะ ถ้าเด็กๆอ่านฝึกอ่านทุกวันทุกวันอ่านให้คล่อง ต่อไปเด็กๆก็ได้ได้อ่านเรื่องที่สนุกๆในเล่มนี้อีกมากมายเลยค่ะ ให้เด็กๆไปฝึกอ่านทบทวนบทที่หนึ่ง แล้วอ่านล่วงหน้าบทที่สองมาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ